สรุป #เรือดำน้ำไททัน ดำดิ่งชมซากไททานิค โศกนาฏกรรมเรือแตกคร่าชีวิตลูกเรือ มาแล้วค่ะกับ Social Express รายการที่พร้อมจะสรุปทุกเรื่องราวดราม่าและทุกๆประเด็นร้อนในสังคม เพื่อที่จะให้คุณทุกคนไม่ต้องตกเทรนด์ค่ะ ในวันนี้พบกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ กลายเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ หลังจากในโลกทวิตเตอร์เกิดแฮชแท็กเรือดำน้ำไททันหลังจากที่ยานดำน้ำไททันของทางบริษัท OceanGate Expeditions นะคะได้พานักท่องเที่ยว ลงไปชมซากเรือไททานิคค่ะ เกิดการสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยนะคะ ใต้มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือ โดยขาดการติดต่อหลังจากที่ออกเดินทางไปได้เพียงแค่ 1 ชั่วโมง 45 นาทีเท่านั้นค่ะ ซึ่งก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะคะว่าการสูญหายของยานดำน้ำไททันในครั้งนี้จบลงที่โศกนาฏกรรมค่ะ เมื่อหน่วยยามฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะ ได้มีการออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าผู้ที่อยู่บนยานดำน้ำไททันเสียชีวิตแล้วทั้งหมด พร้อมกับพบซากชิ้นส่วนของยานดำน้ำไททันค่ะ ซึ่งก็คาดว่าเกิดจากการระเบิดจากแรงดันน้ำที่มันมหาศาลใต้มหาสมุทรค่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นมาอย่างไรนะคะ วันนี้ Social Express นำมาสรุปให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานด้วยนะคะ และถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามประเด็นนี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สรุปไทม์ไลน์เรือดำน้ำไททันที่สูญหาย ยานดำน้ำไททันนะคะ เป็นยานที่ผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ของบริษัท OceanGate Expeditions ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับเรือดำน้ำสำหรับการสำรวจใต้ทะเลลึกนะคะ โดยเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2566 ค่ะ ยานดำน้ำไททันได้มีการพานักท่องเที่ยวไปชมซากเรือไททานิค แล้วก็เกิดการสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอย ภายใต้มหาสมุทรแอตแลนติกเหนือค่ะ โดยยานดำน้ำไททันนะคะ ขาดการติดต่อหลังออกเดินทางไปได้ 1 ชั่วโมง 45 นาทีค่ะ ในยานลำดังกล่าวมีผู้โดยสารทั้งหมด 5 คนตามความจุของยาน ในนั้นมีทั้งระดับมหาเศรษฐี นักสำรวจรวมถึง CEO OceanGate Expeditions ซึ่งเป็นผู้ขับเรือค่ะ เมื่อค้นพบความผิดปกตินะคะ จึงเกิดการค้นหาครั้งยิ่งใหญ่ โดยทางการสหรัฐฝรั่งเศสและแคนาดาระดมทั้งเรือแล้วก็เครื่องบิน ออกค้นหาเรือรอบพื้นที่ประมาณ 1,450 กิโลเมตร ทางตะวันออกของเคปคอด บางลำได้มีการทิ้งทุ่นโซน่าที่สามารถตรวจสอบได้ลึกเกือบ 4,000 เมตร แต่ว่าการค้นหาค่อนข้างที่จะซับซ้อนค่ะ และยังไม่พบสัญญาณใดๆเพิ่มเติมต่อมาในวันที่ 20 มิถุนายน 2566 นะคะ สัญญาณที่มีความหวังก็ได้เกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีการรายงานว่าทีมค้นหาตรวจพบเสียงใต้น้ำระหว่างที่กำลังทำการค้นหา โดยหน่วยค้นหาระบุค่ะว่าได้ยินเสียงดังใต้น้ำทุกๆ 30 นาที หลังจากมีการนำอุปกรณ์โซน่ามาใช้ในภารกิจ โดยมีเสียงดังต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่า 4 ชั่วโมงค่ะ นับตั้งแต่ตรวจพบเสียงครั้งแรกแต่ยังไม่สามารถระบุที่มาของเสียงดังกล่าวได้ ถัดมาวันที่ 22 มิถุนายน 2566 ค่ะ ตามการคาดการณ์ที่ว่าในยานดำน้ำไททันนี้นะคะ จะมีออกซิเจนเพียงพอราว 4 วัน ทำให้ประเมินว่าในเวลา 5 นาฬิกาของวันพฤหัสบดีที่ 22 มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทย ออกซิเจนในเรือจะหมดลงค่ะจากนั้นหน่วยยามฝั่งสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการออกมาแถลงข่าว ยานควบคุมระยะไกลหรือว่า ROV นะคะ ตรวจพบกรวยหางของยานดำน้ำไททันที่ระยะ 1,600 ฟุต จากซากเรือไททานิก ซึ่งเมื่อวิเคราะห์แล้วก็พบว่าเป็นการแตกกระจายของห้องปรับความดันของยานดำน้ำไททันค่ะจากนั้นนะคะ เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 22 มิถุนายน 2566 ตามเวลาท้องถิ่นค่ะ ซึ่งก็ตรงกับเวลา 2 นาฬิกาของวันที่ 23 มิถุนายน ตามเวลาประเทศไทย พลเรือตรีจอห์น มอร์เกอร์ หน่วยยามฝั่งสหรัฐอเมริกาได้แถลงนะคะว่า หลังจากผู้เชี่ยวชาญประเมินข้อมูลแล้วจึงได้ข้อสรุปว่าชิ้นส่วนที่พบเป็นชิ้นส่วนของยานดำน้ำไททัน ซึ่งคาดว่าเกิดจากการระเบิดและยืนยันว่าผู้ที่อยู่บนยานดำน้ำไททันทั้ง 5 คนได้เสียชีวิตแล้วค่ะ ทั้งนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะว่าการระเบิดของยานดำน้ำไททันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วก็เกิดจากสาเหตุใดค่ะ ส่วนการเก็บกู้ซากแล้วก็ศพของผู้เสียชีวิตทั้ง 5 คนนั้น ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะให้คำตอบได้นะคะว่าจะสามารถลงไปเก็บกู้ซากได้หรือไม่ค่ะสำหรับผู้เคราะห์ร้ายบนเรือไททันนะคะ ประกอบด้วยนายสต็อกตัน รัช ผู้บริหารและผู้ก่อตั้งโอเชียนเกตค่ะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นพลขับของยานดำน้ำไททัน นายฮามิช ฮาร์ดิง นักธุรกิจและนักสำรวจชาวอังกฤษ นายพอล ฮองรี นาจิโอเล่ นักสำรวจชาวฝรั่งเศส ซึ่งเคยสำรวจซากเรือไททานิกมาก่อน และนายซาซาดา ดาวุด นักธุรกิจชาวอังกฤษ เชื้อสายปากีสถานและลูกชายสุไลมาน ดาวุด วัย 19 ปีค่ะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ มีอดีตลูกจ้างของบริษัทโอเชียนเกตออกมาเปิดเผยข้อมูลค่ะว่า เขาเนี่ยเคยออกมาเตือนเรื่องของความปลอดภัยของยานดำน้ำนี้แล้วเมื่อปี 2018 ค่ะ เนื้อหาดังกล่าวปรากฏอยู่ในเอกสารของศาลสหรัฐ ข้อความในเอกสารจากศาลนะคะ ระบุว่านายลอสริดได้เน้นย้ำอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ต่อผู้โดยสารบนยานดำน้ำไททัน ขณะที่ยานดำลงสู่ใต้น้ำในระดับความลึกสูงสุด ซึ่งนายลอสริดนะคะ ระบุว่าคำเตือนของเขาถูกเพิกเฉยค่ะ และเขาถูกเรียกตัวไปประชุมกับบรรดาผู้บริหารของโอเชียนเกต แต่ทว่าสุดท้ายตัวเขาเนี่ยกลับถูกไล่ออก และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของโศกนาฏกรรมยานดำน้ำไททันระเบิดค่ะ คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามดราม่าร้อนประเด็นดังแบบที่ไม่ต้องตกเทรนด์ไปกับ Social Express อีกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะที่ YouTube ของ INNNews ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดในทุกๆความแซ่บที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในตอนต่อๆไปค่ะ